มาเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราต้องมีสติ ให้มากๆ เพราะตอนนี้คือ อาวุธเรา กระสุน หมด <laughs> ไม่เป็นไร เช็คไปทีละอัน โอเค ขอเปิดด้วยแมกนัมแล้วกัน
Okay, why not?
ไป
Didn't want to die alone anyway.
ถ้าไวน็อตก็มา
I'll stay here and guard this area.
เออ มาสิ
Okay, we might live longer if we work together.
โอ้ ฮู้
<laughs> I got another one.
จ้า เปิดไม่ได้ โอเค ห้องนี้เป็นห้องประตูมิติเนาะ ห้องนี้ไม่มีอะไร ไป
Bring it on!
เออ bring it on ว้าว
Got one!
ไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยจะมีแน่ <laughs> ไม่ได้ โอเค หุยมาแล้วรอดแล้วค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปอีกทางก่อน ไป save ด้วยอีดอก อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ ไปได้ด้วย โอ้โอ ให้ไปไหนอ่ะ อุ้ยมีของมีของ โอ้ย อย่างน้อยก็มีเลือดซะหน่อย โอเค อ่ะ โอเค ทางนี้คงไม่ใช่ แล้วมันเหมือนมีให้ save ทำไมมันมีให้ save วะ เฮ้ยจะ What the อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค มันมีไว้ทำอะไร อ่ะ ไหน หนึ่งสองสาม เฮ้ยว้าย อ้าว เราต้องให้ทันไอ้นี่ด้วยเหรอ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ยหนึ่งสองสาม อ๋อ แล้วไงต่อ อุ้ย เดี๋ยวนะ ประตูหนึ่ง สอง สาม อ่ะ ลองเข้าประตูหนึ่งก่อน ไป What ที่ไหนอะ เฮ้ย ห้องอะไรอ่ะ โอ้โห อ้าว ไปไหนแล้ว อ้าว
I bet that stings a bit.
อะไรเนี่ย โอ้ โอเค โอเค ว้าย ไม่ทัน ไม่ทันค่ะคุณขา โอเค เดี๋ยวเรารอมัน หนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งเราไปแล้ว ต่อไป สอง ไปสิ อ้าวอีดอก โอ้ย โอเค ถ้าเกิดว่าประตูหนึ่งเรายังไม่ไปนะ เพราะว่าลูกระเบิดมันไม่เต็ม หนึ่ง สองสาม แสดงว่าสองคือชั้นนั้นแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ตอนนี้ทันแล้ว อ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ต้องให้ทันมันด้วยอ่ะ ตายตายตาย เดี๋ยวนะ เอาใหม่ โอเค หนึ่งสองสาม อ้าวอีดอก โอ้ย ทำไมมันไปยากจัง อ่ะ เดี๋ยว สองเราไว้ที่หลังก่อน ไปเลขสามดู สองมันน่าจะไปต่อ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวไปเลขสามก่อนเนาะ ไป หนึ่งสองสาม วู้ อ๋อ ไอห้องข้างล่างนี้
Twenty-five
อ๋อใช่จริงด้วยห้องข้างล่างนี้ โอเค ไป โอ้ต้องไปเลขสองอ่ะ เลขสองน่าจะประตูข้างบนเฮ้ย โอเค เฮ้ยจะ อ้าวตายแล้วต้องกัดจังหวะดีๆอีดอก โอ้ย มีอะไรอ่ะมีหมายเลขหกกับหมายเลขห้าหมายเลขสี่ ไปไหนก่อนนะ เอาเริ่มจากสี่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันมีประตูให้ไปได้อ่ะ เนี่ย ไม่ได้หรอ งั้นเราไป เอ่อเลขสี่ก่อนตาม number หนึ่งสองสาม เฮ้ยไป ตรงไหนอีดอกอ้า อีโง่อีโง่ ต้องไปไม่เลยอ่ะ อ่ะโอเค เราจะต่อด้วย เบอร์หนึ่ง อืม เอาเบอร์สามก่อนดีกว่า เบอร์สาม โอเคมาเอายา เอาอะไรให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็กลับ แล้วก็ต่อ โอ้ไม่ทัน เบอร์สามเสร็จแล้วต่อด้วยเบอร์หนึ่งไปเอาเบอร์หนึ่งไม่เอาดีกว่า แล้วก็ไปเบอร์สองโอเคไป มาฮะรอ หนึ่งสองสาม โอเค เบอร์สี่คือทางไปต่อ เบอร์สี่คือตรงนั้น งั้นเราลองไปห้าไหม เฮ้ยชุบ ห้า
Ah, Freeman, I see you are in this mess too.
โอ้ โอเคยา ไปแล้ว
The alien species can't possibly all be
โอ้ว้าว อ๋อห้องตรงนี้โอเค โอเคโอเคเริ่มเข้าใจแล้ว เราไปห้าแล้วต่อไปก็หก หนึ่งสองสามไปชุบ หมายเลขหก ไป อ้าวเดี๋ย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 วอีดอกอ้าว
Detected. Pressure detected.
โอ้ย อะไรอ่ะ
Morphine.
คุณหลอกดาว อีดอกหมายเลขหกมันหลอกเรา เฮียโอเคหมายเลขสี่ทางไปต่อเดี๋ยวเรากลับไปเอาเลือดเอายาที่หมายเลขห้าก่อน ไปชึบ ไป
Are you seriously suggesting that all of these beings are here to dine on us?
เนี่ยเราก็เหลือแค่นี้แล้วด้วย โอเค สงสัยมากเลยบันไดไปไหน
You have no idea what is going on,
ตอนแรกเราไม่ได้ ดู ด้วย เนี่ยบันได
do you? I believe so.
ไปไหน ฮะ อะไรอ่ะ ห้องไหนอ่ะ
You just asked me that.
โอ้มีเลือดขอบคุณพระเจ้า อ๋อ โอ้ยอีดอกไกลเลย โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยจะ อ้า อ้า อีโง่ อีโง่ เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย โอเคใจเย็น ระเบิดไม่ต้องไปเอาสองเดี๋ยวค่อยไปเราไปสามก่อน โอเค แต่ตัวปุ๊บกลับ เฮ้ยครับ แล้วก็กลับไปหมายเลขสอง เฮ้ยครับอ่าฮะ เฮ้ย หมายเลขหกไม่ต้องไปอีดอก อีหมายเลขหกอีตัวต้นเลือก เดี๋ยวเราไปหมายเลขห้าก่อนเนาะไปเอายา ไปชึบไปเอายาไปเอาอะไรให้พร้อม
You are from the Anomaly Materials Lab. Yes, I recognize.
โอเค โทษจ้าโทษจ้า โทษ
Ah.
หลบค่ะ อ่าฮะ อย่างน้อยตัวนี้ก็มียาสำรองเนาะโอเคไป แล้วก็ไปหมายเลขสี่ต่อ โอเคเราไปครบแล้วเนาะ หมายเลขสองชึบ ดูเหมือนเดิม หนึ่งสองสาม ครับค่ะ แล้วก็หมายเลข เอ่อเราไปหมายเลขสี่เนาะ โอเคเฮ้ย แล้วอยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไง โอเคเดี๋ยวให้จังหวะหนึ่งสองสามเฮ้ย อ้าว อ้าย อ้ เอาล่ะ วีดอกเลขเก้านี่นะสงสัยไม่น่าไป ไม่น่าไปอย่างมากไปเจ็ดก่อน ชึบ เออทางมาต่อเหรอ เจ็ดคือทางไปต่อแน่เลยอะดูจากสภาพ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องตายเลย อ๋อเราต้องรีบไปทางนั้น โอเค เดี๋ยวรอให้มันลงมาก่อน เฮ้ย ลงไปสิไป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 อ้ายอีโง่อีโง่ อุ้ยไม่ได้อะไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่รอรอรอค่ะรอ รอนะคะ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  โอเค มาแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอเค อ้า อ๋อ โอเค แล้วเฮ้ยหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยชึบ ตรงนั้นมีห้องไอ้นี่ด้วยอะ หมายเลขหนึ่งเหรอ เดี๋ยวนะ รอจังหวะ ที่มันมา เฮ้ยชื่อ อาฮ่า อุ้ยอีดอกน่ากลัวเหมือนกันนะ เฮ้ยจะเอ้ย โอเค แล้วไงต่อ หืม ยังไงคะยังไงคะ เฮ้ยชึบเอ้ย โอเค หมายเลขสองเรากดแล้ว ต่อไปก็หมายเลขหนึ่ง ไป โอ้ยโอ้ย นั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอก่อน หนึ่งสองสามใช่ปะ โอเคเดี๋ยวรอให้เราขึ้นก่อน ไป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  อ้าอีดอกโดนเบียด โอ้ยเราไม่เลยอ่ะ โหมันใช้ความตั้งมันใช้ความตั้งใจสูงมากเลยนะ อ่ะโอเคเอาใหม่ต้องใจเย็นๆ เฮ้ยจ๊บ ว้าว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  โอเค น่าจะไม่ทันแล้ว เดี๋ยวเราไปกดเลขหนึ่งกัน เฮ้ยจะ อ่าฮะ เฮ้ยจะเฮ้ยจะไป ฮู้ save save ก่อน เออ โอเค เดี๋ยวเรารอ เฮ้ยชึบตรงนี้ แล้วก็กลับไปที่ราง แล้วก็เดินมาที่เอ่อเลขสอง เลขสอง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  อ่าฮะไม่ได้ยากเท่าไหร่ เฮ้ยชึบเอ้ยอ้าว วนกลับมาที่เดิม อ๋อโอเคโอเคไปได้ไป เฮ้ยชึบ ไปไปไปชึบ โอเค เดี๋ยวนะอ่ะไปแบบอุ้ยอุ้ยติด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  ติดค่ะติดค่ะ ชึบโอเคเลขสองกด เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นโอ้ เดี๋ยวเรา save ก่อน เกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะเรากดเลขหนึ่งแล้วนะใช่ไหม เดี๋ยวนะลองดู เฮ้ยชึบ อ่ะ ไหนลองดูซิ อ่ะ เลขหนึ่งเราก็กดแล้ว มีทางให้ไปต่อไหม มีทางเปิดไหมอะเออลองดูวงวงรอบๆ numbers true ดอกโดนบีบโอเคเลขสองเรากดแล้ว number two กลับไปใหม่เลขสอง อ้าว อีงูอีงู
Hazardous radiation level.
หรือว่าเราต้องกลับไปใหม่เลขสอง อ่ะลองดู เฮ้ยชิบ อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่ะเกือบเกือบเกือบ กลับไปใหม่เลขสองเหรอคืออะไรอะที่ตรงไหนอะ โอเคเดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะ เฮ้ย เราเปิดสองแล้วเนาะไป อ้าว เออจะว่าไปเรายังไม่ได้ไปหมายเลขเจ็ดเลยนี่หว่า เฮ้ย ตกใจหมดเลย อืม
Depleted.
อ่ามีทางไป โอเค
Power level is one hundred percent.
น่าจะทางนี้แหละ กระสุนหมดแล้ว อ่ะจากฉากเฉยๆ ตัวอะไรเสียงดังอะอยากรู้จังเลย โอ้เลเวล A ด้วย กู save ก่อนเลย เฮ้ย ทุกคน เปิดให้หน่อย
Gordon Freeman, you finally found us.
So this is the guy. We thought you'd never make it.
This is the supply depot for our first survey team.
ขอบคุณค่ะ ว้าว
Quite a few handsome specimens were collected from the border world and brought back this way. Uh, before the survey members started being collected themselves, that is.
ว้าว
We suspect there is an immense portal over there, created by the intense concentration of a single powerful being. You will know it when you see it. I hate to say this,
โอเคได้เวลาช้อป ปิ้ง
but you must kill it if you can.
เต็ม
Yeah, you'd better kill it.
เต็ม เต็ม เต็ม
Of course, you owe us nothing, Mister Freeman.
เต็ม อุ้ยเสียดาย จังเลยอ่ะ
But you've come this
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด
far. You know as much about these...
เสียดายของจังเลยอ่ะดู ดิ
Enough to know that if you don't wipe it out,
วู้
there won't be much for you to come home.
Yes. So, if you're willing, my colleague is waiting for you at the main portal controls. He will open the gates for you, Mister Freeman. Do hurry.
Don't forget to gear up, and I'll cover you while you're waiting for that portal to warm up.
อ่ะฮะ ไปไหนต่อเหรอ
This, Mister Freeman, is a long jump module created expressly for navigation in the world beyond.
อะไรอ่ะ
I certainly hope you received long jump training, because once you're in Zen, you will need it.
อ้าวอะไรเนี่ย มันคือ อะไรอ่ะ
I would advise you to practice crossing over.
อุ้ยเสียดายจังเลยอ่ะ เฮ้ย What the
Hello, Freeman.
เดี๋ยว
I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up.
โอเค โอเค อุ้ยมันให้เราเติมเลือดเติมยาขนาดนี้ดอกน่ากลัวมาก เราไปไหนอะอ้าโง่อีโง่อ้าย
All right, I can open the portal now. The process is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have to start all over again.
ไปลดเลือดซะ งั้น
Don't enter the beam until I give the okay.
What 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 what
Understood? I will begin.
อ่ะฮะเฮ้ยอ้ ตัวอะไรนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Medical assistance
อีดอกมันมีตัวที่บินได้ด้วยเหรอ
administered.
เอ๊ะ เอ้ย ว้าย อะไรอีก
You're almost there, Freeman. Get yourself in position.
อะไรกันวะเนี่ย ว้าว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  ไม่แน่ไม่แน่ พระเจ้าช่วย
It's ready. You must go, now.
ไปไหนอะ เอ่อไปไหนอะ ไปนะ อ้าว ว้าว เอ่อต้องไปทางไหนล่ะ ไม่รู้ว่าว่าให้เราไปทางไหนอะให้เราขึ้นเหรอ ไม่น่าจะใช่
Oh dear!
วู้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  วัดอะ
Minor
อีดอกเราเลือดฉัน
Oh.
detected.
พระเจ้าเอ้ย นี่ไง อุ้ย เวนแม่งเอ้ย อ้าวอุ้ยหลบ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 
You're almost there, Freeman. Get yourself in position.
อ่าฮะ อุ้ย มันไม่เป็นไรด้วย
It's ready. You must go, now.
ไปไหน เฮ้ย อีโง่อีโง่ อ๋อ
Major fracture detected.
กูก็ยังลดเลือดไม่ไม่หยุด โอเคเข้าใจแล้วคือทางไปตรงนี้
Automatic medical systems engaged.
หุ้ย โง่ตั้งนาน
Morphine administered.
ใช้กระสุน แล้วเราก็ไม่มีเลือดแล้วด้วย เก็บกระสุนนี้เรียบร้อย มาเลย
Oh dear!
เอ๊ะ
Uh.
วู้วู้ นี่เนี่ยนี่แน่ มาเลยดักทอง ไอ้ ไปเถอะอ่ะ อย่าบอกนะว่าเราต้องคุ้มกันอีด็อกเตอร์นั่นด้วยอ่ะ โอเคจบ เฮ้ย โอเค I'm ready มาเลยจ้า
Oh dear!
เฮ้ย มันอยู่ไหน เฮ้ยตอนนี้แหละนี่ตอนนี้ตอนนี้
We're almost there, Freeman.
อ้าวยังเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ยได้แล้ว
It's ready. You must go now.
ไป อ้าว What? What? ที่ไหน ที่ไหนอะ แล้วไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ชาร์จกระสุนโห เอ้ย ดิ ท่าทางจะสึกหนักแล้ว ชาร์จกระสุน เช็คอะไรให้เรียบร้อยโอเค ความหวังของเราปืนกล ไม่มีแล้ว เฮ้ย